ผีเล่ร่อนทั้งหลายนะครับ เราก็ทำการเปิดเพลงอโหสิกรรมทุกคนเลยนะครับผม ไปเลยสามสองหนึ่งไป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Goose Goose Duck อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ ลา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 ไปลาลาลาแกเดเบซา อ่าเปิดร้านแล้วทุกคนเปิดร้านแล้วเอ้ยจะมีใครมาไหมนะ จะมีใครมาไหมนะ จะมีใครมาไหมนะ
Two hours later.
สวัสดีครับคุณเลดี้ครับ ยินดี เปิดเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับยินดีต้อนรับครับผมเย้ ผีเล่ร่อนทั้งหลายนะครับเราก็ทำการเปิดเพลงอโหสิกรรมทุกคนเลยนะครับผมไปเลยสามสองหนึ่ง เฮ้ยโอ้เย่วู้ วู้โอ้เย่ โอ้ย เย่ โอ้เย่โยก โยก เฮ้ยวู้ โอ้เย่ โอ้เย่โยกโยกโยก
Meanwhile.
วู้ วู้โอ้เย่โยก วู้โอ้เย่ ซ้าย ยกขวาซ้ายขวาหมุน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 โอ้ย เมากันยังครับเมากันยังครับเมายัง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  เมายังครับทุกคนวู้ โอ้ยโอ้ย วู้ โอ้ยโอ้ย เอาโจโจ้เข้ามาบ้านแล้ววู้ โอ้ยโอ้ย สาธุทุกคนเลยนะครับผมสาธุขอให้เจริญเจริญนะครับผมเจริญเจริญ จะวันคริสต์มาสแล้วจะวันคริสต์มาสแล้วนะทุกคนขอให้มีความสุขมากๆทุกคน โอ้ยโยก โยกนะครับโยกโยกอ๋อ โอ้คนแหลกเลย
Hey, what happened? Nope.
เอ้ย เอ้ยหายแล้ว หายแล้ว ตอนนี้เราก็เจอแบบเอ่อจะทำการทำ quest อีกรอบหนึ่งอืม quest ก่อน quest ส่งของก่อน ผมจะไม่เป็นดีเจแล้วนะครับผมผมเป็นเข็ดละ เออ อ่าโอเค เหลี่ยมเตอะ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  ผมจะไปสถานีตำรวจนะ อ๋อโอเคก็คือแบบ ผมก็เดินชมเดียวกันอยู่ในนี้ครับผมแต่ย่างในคุณยามายุ เรียกว่าไงครับ ใช่ครับทำไมครับถามทำไมครับ
เป็นดังค่ะเหี้ยไปเหี้ยไปดูเรามาเหรอฮะ
ถ้าผมตายถ้าผมตายถ้าผมตายเป็ดย่างฆ่าผมนะทุกคนโอเค
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณโจ้มีอย่ามาพังตัวเฮ้ยพังตัวทำไมเฮ้ย อย่าฟังนะ เฮ้ย ไม่ดูไม่ดูไม่ดู ไปเลย อ่า เอาดีเจ อะไรอะไร ไม่เปิดให้หน่อยดีเจ อย่าไปดู โอ้ยฟังของคนเลย
โอ้
โอ้โห
โอ้โหคนตาย
โอ้โห
เยอะเกิน
สีน้ำเงินไม่ได้อยู่กับ
ผมจะผมจะบอกว่า
ไม่ไม่ไม่เราเราคุยโทรศัพท์อยู่
ทุกคนครับ ทุกคนทุกคนฟังผม ตอนเนี้ย โจโจ้เป็น
เดี๋ยว
โจโจ้เป็นคนปาด แล้วก็เป็ดย่างเนยก็เป็นคนปาดครับ
ไม่ได้ปาด
ทุกคนทุกคนโหวตเลยครับ เพราะว่าผมเห็นตับตาเลยครับ ไปเลยโหวตเลยครับโหวตเลยครับโหวตโจโจ้กับแคนา
ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เคสอะไรส่วนตัววะเนี่ย
ไม่ได้แคร์ส่วนตัวครับ
เป็ดย่างเนยเป็นปะ
เป็ดเป็ดย่างเนยเป็นครับ เป็นแล้วก็โจโจ้ครับ
เป็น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 ครับเป็นครับ
เร็วเร็วเร็ว
เป็นแคนาโดครับ
โอเคแคนาโดแคนาเดียนน้องอ่ะเราเราโหวตเลยโหวตเลยโหวตเลยเนี่ยเนี่ยสองคนนี้มันไม่โหวตกันอ่ะดูดิคิดดูแค่แค่นี้ก็รู้แล้วพิรุธอ่ะ
ก็ตอนแรกเป็ดย่างเนยอยู่กับสีน้ำเงิน
ผมเป็นแคนาโด ผมเป็นแคนาโด
อ่ะเฮ้ยเอ้ยอยู่ร้อย เฮ้ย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 ทำไมโหวตผมอ่ะ
เฮ้ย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 อะไรอะไร
โอ้โหเข้าคุกเฉย
โอ้สงสารใครนะ
ถูกตัดสินดูน่าสงสัยเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปเยี่ยมนะเดี๋ยวไปเยี่ยม ไปที่สามารถเออเอาไปไหนละ
โอ้โหไปอยู่มุมห้อง
โอ้ไม่งอนนะไม่งอนนะ
เอาใคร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 มาเปิดให้เนี่ย
มันปิดประตูไง
เอาผมผม
อะไรเอาจะปิดต่อจะอยู่คุกต่อเหรอจะอยู่คุกต่อเหรอ
เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อน
เดี๋ยวคุกอาจจะไม่ปลอดภัย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปทำอะไรกิจกัน
อืม ทำภารกิจต่อเดี๋ยวอะ วิใครเดินมาผมนะแต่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 คือแบบ ส่งเอาไป ทำ quest เสร็จแล้วโอเคเยี่ยมโอเคโอเคไปกันเลยดีกว่า โอ้ยอยู่ห้องสารนี่หว่า เจ็บไปทั้งหัวใจ ผมตอนนี้
เอ๊มันแปลกๆนะ
ผมเป็น Canadian นะ
แปลกนะ
ทุกคนผมเป็นแคนาผมเป็น Canadian
เมื่อ
ใช่เหรอคนที่โดนฆ่าเมื่อกี้ไม่ใช่ Canadian เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมเพิ่งเดินผ่านกับสี
โอ้ผม
สีปูไปทางขวาตรงศาลน่ะ
แล้วก็เดินข้ามไปว่าสีชมพูเมื่อกี้คือ Canadian อ่าเอาละเล่นสี่สี่เจ็ดเอ้สี่ศูนย์เจ็ด
อ่ะไม่ไม่มีใครเชื่อผมอีกผมกำลังเดินอยู่อยู่ๆมันก็แจ้งเตือนมาเอง
คุณน่ะน่าสงสัย
อ่ะแล้วแต่อ่ะ
คุณได้รับความจริง
อ่ะผมยอมรับความจริงแล้วเนี่ยอ่ะก็คือผมเป็น Canadian เนี่ยอ่ะ
อ้าวแล้ว
อ่ะเนี่ยตอนเนี้ยโจโจ้มันเงียบอยู่เนี่ย
ควรจะโหวตอะไร
เอาแล้วแล้วแล้วคุณคุณเจอศพที่ไหนครับ
โหวตผมเลยโหวตผมเลยโหวตผมเลย
ไม่ผมไม่ได้เจอศพก็คือผมเป็นแคนาเดียนเข้าใจปะอยู่ๆมันก็แจ้งเตือนมาเองอ่ะเข้าใจปะ
เดี๋ยว
ผมกำลังเดินอยู่อ่ะ
แคนาเดียนคือแคนาเดียนอ่ะ
แค่นั้นเดี๋ยวจะโดน
แค่
คือ
ฆ่า
ก็
ต้องโดน
อ่
คือ
ปาด
แคนาเดียนอ่ะ
า
อ้
แคนา
เอ้
าวโดน
เดียน
แล้ว
โดนโดน
ยชัดเล ยชัดเลย
ชัดเลยชัดเลย
เอาผม อ่ะ ผมไม่ได้เป็นฆาตกรอ่ะทุกคนไม่เชื่อนะอ่ะ
<laughs>
รอดูผลแล้วกันอ่ะ
ไม่เชื่อแคนาเดียนแคนาเดียนมันต้องเป็น เขาต้องโดน
เอเดียนโดนฆ่าโดนฆ่า
ก็มันแจ้งเตือนเองอ่ะ
บังคับ
ถึงจะโดนแจ้งเตือน
โอ้โหตายคนแรกเลย
เออ
เย้
เดี๋ยวเรียงตัวเลยใครก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำผู้เล่น
พอแล้ว
จำผู้เล่นก่อนเดี๋ยว <laughs> โอ้โหไม่โดนเลย แม่งเอ้ย
น่าสงสาร
ทำย่างเนย
เวรกรรมตามทันนะ <laughs> กูจะร้องไห้
น่าสงสาร
นี่ว่าแล้วเป็ดย่างเลย ว่าแล้ว
ใช่เป็นยักษ์เลย
ผมว่าเดาถูกแล้ว
เป็นยักษ์เลยเป็นคน ใช่โจโจ้เขาไม่ได้เป็น
เออ เนี่ยเซนส์มุมถูก
เป็นยักษ์เลยเป็นแต่โจโจ้เขาไม่ได้เป็น
เนี่ยเนี่ยเซนส์เซนส์มุมมาถูกไง ทุกคนตรงเชื่อผมตั้งนานแล้วแต่คนทุกคนไม่ไม่ไม่มีใครเชื่อผมเลย
แต่ผมตายไปแล้วไงผมเลยเชื่อคุณไม่ได้
เออ รอบหน้าเนาะรอบหน้าเนาะเชื่อผมด้วยเวลาผมพูดอะไร
ได้ได้
โอเค
ผมจะไม่เชื่อผมจะไม่เชื่อเยอะเลยอ่ะ
เนี่ย บอกแล้วอย่าไปเชื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครใครเป็นคนโหวตผมนะใครนะคนไหนคนไหนที่มันว่าผมว่ามีพิรุธอะคนไหนจำได้ปะ
ไม่รู้อันนี้จำไม่ได้จำไม่ได้เหมือนกัน
โอเค จำไว้ได้พวกนี้ไอ้พวกนี้ <laughs> ว วาย เอ เอใช่ปะ
โอเคแล้ว